สวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมา ลองทดสอบ ยาฆ่าหญ้านะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าด้วยเป็นเกลือนะครับ ไม่อันตรายต่อสัตว์นะครับ มันจะทำลายพวกวัชพืชนะครับ วิธีการใช้เนี่ยง่ายๆมากนะครับ อันนี้คือถังฉีดนะครับ ถังฉีด ให้เราใส่เกลือไปสักครึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อน้ำครึ่งถัง นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ครึ่งหนึ่งแล้วน้ำครึ่งถังนะครับ โอเค แล้วก็เทลงไปเลยครับ ถ้าเราอยากจะให้มันเข้มข้นมากเนี่ย เราก็ใส่น้ำน้อยหน่อย นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สั่งซื้อที่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหญ้าตอนนี้ยังเขียวอยู่ ถ้าฉีดวันนี้ภายใน1วันพรุ่งนี้หญ้าจะเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ ตอนนี้เราก็ ใส่ ตัวเกลือฆ่าหญ้าเนี่ยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเราจะใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ คนๆๆนะครับผสม